ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกา เปิดแคมป์เดวิดรัฐเมริแลนด์ ต้อนรับนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะของญี่ปุ่น และประธานาธิบดียุนซอกยอนของเกาหลีใต้ เพื่อร่วมประชุมไตรภาคีเป็นครั้งแรก เพราะก่อนหน้านี้การที่จะให้ผู้นำประเทศญี่ปุ่นและเกาหลีใต้มาร่วมวงสนทนากัน ยิ่งเป็นวงสนทนาที่มีเพียงไม่กี่ประเทศด้วยแล้ว ถือเป็นเรื่องที่ยากมากๆค่ะแม้ว่าทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีใต้จะเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดและยาวนานของสหรัฐ แต่ว่าทั้งสองประเทศนี้ก็ไม่เคยเป็นเพื่อนกัน เนื่องจากประวัติศาสตร์บาดแผลช่วงสงครามโลก ทั้งจากกรณีที่ญี่ปุ่นเคยกดขี่ชาวเกาหลี ในช่วงที่เกาหลีอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น รวมถึงกรณีที่ทหารญี่ปุ่นบังคับให้ชาวเกาหลีเป็นหญิงบำเรอในช่วงยามศึกสงครามนั่นเองค่ะ โดยไบเดนหวังเป็นตัวกลางในการกระชับความสัมพันธ์และประสานรอยร้าวของญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ พร้อมกับกล่าวชื่นชมผู้นำทั้งสองประเทศว่ามีความกล้าหาญอย่างมาก ประเทศของเราจะแข็งแกร่งขึ้น และโลกจะปลอดภัยขึ้นเมื่อพวกเรายืนหยัดร่วมกัน และทั้ง 3 ประเทศยังได้ออกแถลงการร่วมกันว่า จะต่อต้านพฤติกรรมที่เป็นอันตรายและก้าวร้าวของจีน ในพื้นที่พิพาททะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ รวมไปถึงกรณีของไต้หวันด้วย ทั้งยังเห็นพ้องต้องกันที่จะร่วมกันซ้อมรบ และจัดการประชุมสุดยอดผู้นำไตรภาคีขึ้นเป็นประจำทุกปี รวมถึงปรึกษาหารือกันในชั่วโมงวิกฤต และแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีเหนือแบบเรียลไทม์ทางด้านจีนแสดงความไม่พอใจ โดยชี้ว่าไตรภาคีนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากพันธมิตรนาโต้ขนาดย่อม และเรียกร้องให้ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้หันมาร่วมมือกับจีนในการพัฒนาและฟื้นฟูเอเชียตะวันออกร่วมกันค่ะ